เราสู่ช่อง Thanks Slot เช่นเคยนะครับหรือ ThankGaming นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Attack on Titan 2เหมือนเดิมนะในโหมด Territory Mode นะครับวันนี้ไม่ได้มาสอนเกี่ยวอะไรกับ mission นะครับแต่จะมาสอนเกี่ยวกับการอัพอาวุธนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เลยนะเลเวล 99 นะโอเค แบบนี้คือตันแล้วนะครับผมซึ่งผมก็อัพตันทุกอันแล้วแหละนะแล้วมันก็จะได้ buff มานะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยนะก็คือไปที่ War Room เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่Regiment Store Sale นะครับผมซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ ของเนี่ยที่เราจะต้องซื้อในร้านค้าเนี่ยถูกลงครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละนะสิ่งต้องเตรียมเลยก็คืออย่างแรกเลยครับอาวุธที่จะอัพนะครับผมซึ่งผมได้เตรียมไว้ที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาดูวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบใช้เป็นอันนี้นะครับผม First Generation Blade นะฮะซึ่งซื้ออันนี้มาเลยครับ90กว่าอันนะครับผมโอเคพอซื้อมันเสร็จแล้วนะครับคุณก็มาตีบวกตรงนี้ได้เลยนะครับก็โดยการใส่แล้วก็ยาวๆครับ โอเคแบบนี้ให้มันประมาณ99นะครับผม พอ 99 เสร็จปุ๊บคุณเลือก ดาบที่จะอัพนะครับผมสมมติผมเอาอันนี้นะฮะ M Blade นะครับผมแล้วก็ใส่ไปเลยครับเอาไปเลย 99 นะครับผมแล้วก็ตีบวกไปเลยครับ ปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าDifferent Equipment เนี่ยมันแบบว่า ระดับ normal เนี่ยมัน limit ไปแล้วสนใจที่จะแบบว่าเพิ่มอันไหม ก็แน่นอนครับ จัดไป ยัดไปอีกครับ โบะ โอเค แล้วก็นะ reference นะครับผมเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมแค่นี้ก็จะได้เอาไปยัดนะครับแล้วก็อัปเกรดได้อย่างเมามันนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เจอกันครับ